บอกทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีครูบาอาจารย์ ก็ต้องขอ ขอบคุณและขอบใจแทน เจ้าภาพนะเจ้าภาพขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านเลย ได้เสียสละเวลามาร่วมด้วยช่วยกันจัดสถานที่ก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดสรรดันขึ้นมานี้ก็ เป็นความ รักความ คิดถึงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ของ คุณตาสนั่นแก้วบูชา ก็ อากาศช่วงบ่ายๆช่วงใกล้ๆจะค่ำนี่ไม่ไม่จนเกินไปนะ เรียกว่า ล่มลื่นล่มเย็นเป็นสุข นะล่มเย็นเป็นสุขและล่มลื่นอากาศไม่ร้อนจนเกินไป ก็คิดว่าลูกๆหลานๆ ของอาจารย์สนั่นแก้วบูชานะที่อยู่ทางบ้านนะที่อยู่ทางบ้านก็คิดว่าคงจะมาพร้อม มารวมตัวกันได้แล้วได้จะได้ พร้อมเพรียงกันในการที่จะ ดำเนินการในสิ่งต่างๆที่ค้างค้างอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเย็นวันนี้ แต่ช่วงเย็นวันนี้ก็จะเป็นการ อัญเชิญ สรีระสังขารของอาจารย์สนั่นแก้วบูชานี้ขึ้นสู่ยังเมรุ จากคืนนี้จะเป็นการบำเพ็ญกุศลบนเมรุ นะครับก็ ทุกๆวันทุกๆคืนนั้นได้ จัดที่ศาลา แต่คืนนี้ในการบำเพ็ญกุศลนี้จัดขึ้นบนเมรุ อ้าววงไหนพร้อมก็บรรเลงได้เลย วงไหนที่ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยบรรเลงได้เลย ก็วันนี้มี วงดนตรีปี่พาทย์มอญหลายๆคณะ คาดว่าทั้งคืนและคืนนี้นะ คนละเพลงละเพลงก็คงไม่จบอ่ะ คนละเพลงละเพลงก็คงไม่ไม่ไม่ทั่วมั้งนะ <laughs> จ้า เอาวงไหนพร้อมขึ้นเครื่องเสร็จเรียบร้อยทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อยก็บรรเลงได้ หรือท่านใดที่บรรเลงเสร็จเรียบร้อยก็ไปทานข้าวที่โรงครัว นะไปทานข้าวที่โรงครัวได้เลย ทางแม่ครัวจัดไว้ จัดอาหารที่โรงครัวนะอาคารชั้นล่างนะศาลาการประเรียนชั้นใหญ่ ก็แจ้งให้กับคณะบรรดาญาติญาติและบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะ ที่เดินทางมาถึงแล้ว เดินทางมาร่วมในพิธีกรรมบำเพ็ญกุศล ในการ ทักษิณานุปทานให้กับอาจารย์สนั่นแก้วบูชา เออก็เดี๋ยว วงประเสริฐศิลป์น่าจะพร้อมแล้วมั้งตอนนี้นะบางภาษี ถ้าพร้อมก็บรรเลงได้เลยจ้ะ เออวงประเสริฐ ประเสริฐศิลป์นะ แต่ทราบว่ายังมาไม่ครบแต่ยังมาไม่ครบอีกหลายๆวง ด้านหลังเมนนี่ก็มีดุริยางของ ตำรวจ ตอนนี้คนตียังไม่พร้อม คุณนุ้ยพร้อมหรือยังคุณนุ้ยอ่ะคุณนุ้ยพร้อมก็บรรเลงได้ด้านนู้นนะ คุณนุ้ยคุณอะไรด้านด้านนู้นสามวง ด้านนู้นสามวง ก็ รวมๆแล้วก็คืนนี้ก็นับสิบโลเอ่อสิบวงแหละ ก็แจ้งกำหนดการต่างๆนะให้กับบรรดาญาติญาติและบรรดาท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบในเบื้องต้น นะช่วงเย็นวันนี้นะช่วงเย็นวันนี้จะมีการอัญเชิญสรีระสังขาร ของอาจารย์สนั่นแก้วบูชานี้ขึ้นสู่ยังเมรุนะก็ตั้งไว้ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา นะสิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงโดยประมาณนะก็คิดว่า ในประมาณห้าโมงนี้ลูกๆหลานๆคงจะมาพร้อมกัน เราจะมาพร้อมกันนะเราก็จะได้ อัญเชิญสรีระสังขารของคุณตานี้ขึ้นหนึ่งสู่เมรุ แล้วก็ในช่วงเย็นวันนี้จะมีการบำเพ็ญกุศล ไม่ว่าจะเป็นการ สวดพระอภิธรรมมีการแสดงธรรม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นก็มีการแสดงของ นาฏศิลป์นาฏศิลป์ต่างๆโดยลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์สนั่นแก้วบูชามาร่วมในการแสดงในวันนี้ นะครับก็ตรงนี้ สิ่งต่างๆนั้นได้ ล่วงเลยมาพอสมควรมาพอประมาณนะคิดว่า อากาศร่มลมตกอย่างนี้นะไม่ร้อนอย่างฝ่าที่คิดนะไม่ร้อนฝ่าที่คิดนะ ก็อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นให้รับทราบข้อมูลต่างๆ ให้รับทราบในการที่จะ รู้จักกำหนดการเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นในในช่วงเย็นวันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของวงดนตรีปี่พาทย์วงไหนพร้อมก็บรรเลงได้นะวงไหนพร้อมก็บรรเลงได้ ลุงหยีพร้อมหรือยังอ่ะ ลุงหยีดนตรีไทยพร้อมไหมอ๋อเพิ่งจะมา <laughs> ยังไม่พร้อมขอเวลานอก นับเอาเอง นับไม่ถูก <laughs> นับไม่ถูกก็มีหลายๆวง ก็คิดว่าคืนนี้วงของ อาจารย์สนั่นแก้วบูชานี้ก็คงจะต้องตั้งไว้สวยๆแหละนะ ให้บรรดาแขกที่มาร่วมในการ คืนนี้ร่วมกันบรรเลงนะร่วมบรรเลงรอบเมรุเลย อ๋อก็ด้านโน้นก็มีสามวง มาจากบางแก้วมีคุณนุ้ยบางพระแล้วก็ อาจารย์ถาวรหวานชะเอมด้านโน้นพร้อมไหมอ่ะ ถ้าพร้อมก็วงไหนพร้อมบรรเลงได้เลยนะผัดผัดกันผัดผัดกัน <laughs> เออผัดผัดกันบรรเลงแล้วกันเนาะ ถ้าตีพร้อมกันนึกฟังไม่รู้เรื่อง ลุงหยียังไม่พร้อมขอเวลานอก <laughs> ลุงหวีลุงลุงหยีแล้วก็ลูกศิษย์กำนันจวบยังไม่พร้อมมาขอเวลานอกอยู่ แล้วก็ดุริยางค์ของกรมตำรวจยังไม่พร้อม เอาคนเป่าปีมาแล้วเมื่อคืนหาคนเป่าปีไม่ได้ <laughs> เอาเมื่อคืนไปลิเกมาโอ้งานนี้เราหาเป่าปีทางฉุยฉายไม่ได้เมื่อคืนมากันเพียบเลยหาคนเป่าปีฉุยฉายไม่ได้ ตะเมฆไม่อยู่ให้ไปตามตะมุยมาก็ไม่ไป <laughs> เออให้ไปตามลุงมุ้ยมาเป่าปีตะเมฆไม่อยู่เมื่อคืนนี่ ตะเมฆไปเล่นลิเก <laughs> เมื่อคืนดนตรีไทยมาไปร้อยหาคนเป่าปีฉุยฉายไม่ได้ อ้าวก็ขออนุโมทนานะแทน เจ้าภาพนะแทนลูกหลานเจ้าภาพทุกคนจากใจ นะที่ได้ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมมีการบรรเลง ในการงานออกศพของอาจารย์สนั่นแก้วบูชา ออกศพของอาจารย์สนั่นแก้วบูชาเอาประเสริฐศิลป์พร้อมกันบรรเลงเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วไปทานข้าวที่โรงครัวนะเออทานข้าวโรงครัวตากล้องด้วยนะตากล้องตากล้องอะไรไปกินข้าวกันยังอ่ะกินข้าวที่โรงครัวทุกคนทุกท่านเลยเอก เอกออดิโอ <laughs> เก่งออดิโอ เออแต่เก่งก็ เออเรียกว่านี่ไว้ใจได้ ทุกๆคณะทุกๆท่านเลยนะเดี๋ยวเย็นๆนี่ถ้าพร้อมว่างก็ไปทานข้าวที่โรงครัวตลอดเลยไปทานข้าวได้ตลอดเวลาแต่แม่ครัวจัดไว้ ก็ยังมีเวลาที่ปรับ เปลี่ยนปรับปรุงสิ่งต่างๆสิ่งไหนที่คิดว่า ยังไม่เหมาะไม่สมอะไรต่างๆก็เริ่มดำเนินการได้เลยว่าเดี๋ยว เข้าพิธีการแล้ว งานต่างๆจะสะดุดลงนะตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการก่อนได้เลย
โล โลอู โล โล โลโล โลโลจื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 
ซับมึงดังอย่างนี้เลยใช่ปะ ถูกป่ะถูกแล้ว
จืฮูฮู
ถูกป่ะ
โลโลจื จืจืจื จืทดสอบ จืจืทดสอบจิก พี่ออสตีตะโพนมาให้หน่อยพี่ออส หน้าใหญ่ พี่ออสตีหน้าใหญ่มาก่อนดิพี่ออส เดี๋ยวค่อยเปิด เล็กใหญ่เท่งทึ่งกันนะ ตีหน้าใหญ่ โอเคครับ แล้วหน้าด่ะ